เคยได้ยินไหม โตแล้วสมองก็หยุดพัฒนา จบกัน ใครเคยคิดแบบนี้ยกมือขึ้น ผมคนหนึ่งละที่เคยเชื่อสนิทใจ แต่เดี๋ยวก่อน ความจริงอาจทำให้คุณอึ้ง เพราะงานวิจัยล่าสุดจาก University College London ในปี 2023 ยืนยันชัดเจนว่า สมองเราไม่เคยหยุดเรียนรู้ครับ เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง นิวรอนในสมองเราสร้าง connection ใหม่ๆ ได้ตลอดชีวิต เหมือนสร้างถนนเส้นใหม่ในเมืองที่เราอยู่ ยิ่งเดินทางก็ยิ่งชำนาญ เรียนภาษาใหม่ เล่นดนตรี ฝึกทักษะอะไรก็ได้ สมองคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ ไม่กระตุ้น ไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆ สมองก็อาจจะเฉื่อยชาได้เหมือนกันนะ ดังนั้นอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ครับ แล้วคุณล่ะ วันนี้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ บ้าง เรื่องนี้แหละที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด เข้าใจตรงกันนะ